เรื่องการไปพบไม่มีเรื่องหรอกครับนะว่าไปพบเรื่องสมาคมชาวปากใต้ไปพบเรื่องเล่นการเมืองมีเรื่องเดียว แล้วรู้กันหมดอยู่แล้วทั้ง3คน นะว่าไปเรื่องอะไรวันนี้พูดความจริงกันครึ่งเดียวแล้วไม่พูดความจริงถ้าอนุญาตให้ผมพูดความจริงแล้วบอกว่าจะไม่ฟ้องผมนะผมจะตั้งโต๊ะพูดให้หมดเลย
สถานการณ์ทางการเมืองและกระบวนการยุติธรรมกำลังเดือดระอุขึ้นมาทันที หลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปเสียงและภาพการสนทนา ระหว่างนายวันมูหะมัดนอมทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร กับนายสุชาติตระกูลเกษมสุข ประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติคนล่าสุด ประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงไปทั่วทั้งประเทศคือ คลิปดังกล่าวถูกมองว่าอาจเกี่ยวข้องโดยตรงกับคำร้องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊ก อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่งสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ ด้วยการนำรายชื่อประชาชนกว่า 20,000 รายชื่อ ยื่นต่อประธานรัฐสภา เพื่อเรียกร้องให้มีการตรวจสอบไต่สวน และนำไปสู่กระบวนการถอดถอนนายสุชาติตระกูลเกษมสุข ข้อกล่าวหาที่ถูกหยิบยกขึ้นมา เป็นชนวนสำคัญในครั้งนี้ คือความร่ำรวยผิดปกติของบุคคลที่อยู่ในตำแหน่งสำคัญของประเทศ การใช้อำนาจโดยมิชอบ และการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ซึ่งถือเป็นเรื่องที่สะเทือนขวัญของวงการการเมืองและกฎหมายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คลิปเสียงดังกล่าว สร้างแรงสั่นสะเทือน ไม่เพียงแต่ในแวดวงการเมืองเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลอันแข็งแกร่ง ที่ซ่อนอยู่ในกระบวนการยุติธรรมของไทย มีการตั้งคำถามขึ้นมาทันทีว่าการสนทนาในคลิปนั้นมีจุดประสงค์เพื่ออะไรกันแน่ ขณะที่หลายฝ่ายกำลังจับตาดูว่าสงครามครั้งนี้ ระหว่างขั้วอำนาจกำลังจะลุกลามไปในทิศทางใด ความเคลื่อนไหวของบิ๊กโจ๊กไม่ใช่แค่การร้องเรียนธรรมดา แต่เป็นเหมือนหมากตัวสุดท้ายที่ถูกวางลงบนกระดานอำนาจ การยื่นคำร้องให้ตรวจสอบประธานปปช.เท่ากับเป็นการเปิดศึกกับขั้วอำนาจใหญ่ของประเทศ และทำให้เจ้าตัวกลายเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของผู้ที่อยู่เบื้องหลังอำนาจมืด สถานการณ์ยิ่งทวีความร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่คลิปเสียงลับ ซึ่งถูกแอบบันทึกโดยบุคคลที่3ภายในวงสนทนา ถูกปล่อยออกสู่สาธารณะ จุดกระแสความเคลือบแคลงสงสัยว่ามีขบวนการเบื้องหลัง ที่กำลังขับเคี่ยวกันในเกมอำนาจอันดุเดือด ในคลิปดังกล่าว มีการพูดถึงประเด็นสำคัญ เกี่ยวกับการโหวตเลือกประธาน คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เปรียบเสมือนด่านสุดท้าย ของกระบวนการตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูง หนึ่งในจุดที่ถูกตั้งคำถามอย่างหนักคือ คลิปนี้หลุดออกมาได้อย่างไร ใครเป็นผู้บันทึก และเป้าหมายของการปล่อยคลิปคืออะไร มีรายงานว่าเนื้อหาในคลิปถูกแอบบันทึกจากบุคคลที่ 3 ซึ่งร่วมอยู่ในวงสนทนา โดยในเนื้อหาของคลิปมีการพูดถึงเรื่องกระบวนการโหวตเลือกประธานปปช.ซึ่งมีการถามกันว่าต้องรอโปรดเกล้าก่อนหรือไม่ และได้รับคำตอบว่าตามกฎหมายสามารถประชุมเลือกประธานได้ทันที แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะประเด็นที่ทำให้คลิปนี้ถูกวิจารณ์อย่างหนัก คือการพูดถึงคำร้องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือบิ๊กโจ๊ก ซึ่งเกี่ยวข้องกับการตรวจสอบรายชื่อประชาชนกว่า 20,000 รายชื่อ ที่ถูกนำมายื่น แต่นี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดคำถามตามมา หากไม่มีการกระทำผิดจริง เหตุใดบิ๊กโจ๊กจึงเดินหน้ากดดันอย่างหนัก เป็นไปได้หรือไม่ว่า มีข้อมูลบางอย่างที่ถูกซ่อนเร้น ใครคือผู้ได้ประโยชน์ และใครคือผู้เสียประโยชน์ จากเกมการเมืองครั้งนี้สำหรับบิ๊กโจ๊ก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาถูกดึงเข้าไปอยู่ท่ามกลางศูนย์กลางของพายุการเมือง และกระบวนการยุติธรรม ก่อนหน้านี้เขาถูกมองว่าเป็นบุคคลที่ไม่สามารถควบคุมได้ และมีอิทธิพลมากเกินไปในวงการตำรวจ รวมถึงมีความสัมพันธ์ซับซ้อนกับหลายฝ่าย จนทำให้เขาต้องเผชิญแรงกดดันจากหลายขั้วอำนาจ และวันนี้คำถามที่ใหญ่กว่านั้นคือบิ๊กโจ๊กกำลังเป็นฝ่ายบุก หรือเป็นเพียงหมากในเกมที่ใหญ่กว่าตัวเขา เป็นไปได้หรือไม่ว่าคลิปเสียงนี้คือกับดักที่ถูกวางเอาไว้ เพื่อทำให้เขากลายเป็นฝ่ายถูกเพ่งเล็ง และสุดท้ายต้องถูกกวาดออกจากกระดานอำนาจ ภายหลังคลิปดังกล่าวถูกเปิดเผย ในวันมูฮัมหมัดนอ ให้สัมภาษณ์ครั้งแรกในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ชี้แจงเรื่องคำร้องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ว่า เป็นการตรวจสอบและส่งกลับไปแล้ว ไม่น่าจะมีการนำชื่อประธานปปช.มาต่อรองแต่อย่างใด รวมทั้งไม่ทราบเรื่องคลิปที่หลุดออกไป และไม่เคยเรียกใครมาชี้แจง ต่อมาวันที่ 12 กุมภาพันธ์ นายวันมูฮัมหมัดนอ ให้สัมภาษณ์อีกครั้ง แจ้งที่มาที่ไปเรื่องดังกล่าวว่า การพบปะในวันนั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ติดต่อมา บอกขอพบเพื่ออวยพรปีใหม่ ซึ่งได้ปฏิเสธไป บอกไม่จำเป็นต้องมาพบ แต่เขาก็บอกจะมาคุย เรื่องสมาคมชาวปักใต้และเรื่องการเมือง ที่อยากจะลงเล่นการเมือง ด้วยความที่เป็นคนใต้เหมือนกันจึงรับนัด โดยวันที่มา เป็นการนัดหนที่สองเพราะครั้งแรกไม่ว่าง เมื่อมาถึงบ้าน ช่วงประมาณ1 ทุ่ม เขาไม่ได้มาคนเดียว แต่พานายสุชาติมาด้วย ก็ยังถามว่าตกลงกันได้แล้วเหรอ เพราะทราบว่ามีเรื่องที่บิ๊กโจ๊กเขายื่นถอดถอน บิ๊กโจ๊กยังบอกว่าจะถอนเรื่อง แต่ผมก็บอกว่าถอนลำบาก เพราะตรวจสอบรายชื่ออยู่ แต่เรื่องมันดูแล้วจะไม่มีมูล ซึ่งโจ๊กก็บอกว่าดีๆ ส่วนนายสุชาติเฉยๆ จากนั้นก็คุยเรื่องการเลือกประธานปปช.
ก่อนร่ำลาอวยพรปีใหม่ให้มีสุขภาพดีกันตอนคุยมีกันอยู่3คนก็คิดว่าคุณสุชาติคงไม่ได้อัดหน้าตาก็เหมือนไม่ได้อยากมาคนอัดก็เป็นใครไม่ได้แต่ก็ไม่น่าเสียมารยาทใช้ไม่ได้มาอัดเทปแล้วตัดคลิปส่งไปให้สื่อ ด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ตอบโต้ทันควันยืนยันว่าตนไม่ทราบเรื่องที่อาจารย์วันนอร์ให้สัมภาษณ์แต่ยืนยันว่าตนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตามที่ปรากฏในคลิปฉะนั้นตนจึงไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบันทึกภาพตามคลิปที่เผยแพร่ทางสื่อมวลชนอย่างไรก็ดีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยอมรับว่าเคยไปบ้านอาจารย์วันนอร์จริงแต่เป็นช่วงก่อนหน้านั้นโดยไปกราบท่านเพราะเคยรู้จักกันส่วนเหตุการณ์ที่อาจารย์วันนอร์ได้พบกับนายสุชาติที่บ้านส่วนตัวตนไม่ทราบมาก่อนและไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยแต่ก็ยอมรับว่ามีผู้ใหญ่2คนมาขอให้ตนถอนเรื่องที่ไปร้องถอดถอนนายสุชาติจากตำแหน่งกรรมการปปช.แต่ตนแจ้งกับผู้ใหญ่2คนนั้นไปว่าตนถอนเรื่องไม่ได้เพราะมีประชาชนถึง 22,000 รายชื่อร่วมลงชื่อให้ถอดถอนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวอีกว่าไม่รู้สึกติดใจอะไรที่อาจารย์วันนอร์ให้สัมภาษณ์ตำหนิตน และขอยืนยันว่าไม่ได้ไปบ้านอาจารย์วันนอร์ในวันที่ปรากฏภาพในคลิปจึงไม่เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับคลิปที่ออกมาแต่ก็มีข้อน่าสังเกตว่าการพูดคุยกันระหว่างนายสุชาติกับอาจารย์วันนอร์มีความพยายามหาช่องทางที่จะตีตกคำร้องถอดถอนจริงทั้งๆที่อาจารย์วันนอร์ ในฐานะประธานรัฐสภาไม่มีอำนาจตีตกคำร้องเนื่องจากรัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าเมื่อรับเรื่องมาแล้วต้องส่งเรื่องไปยังศาลฎีกาเพื่อตั้งคณะไต่สวนอิสระเท่านั้น เหตุนี้เมื่อภายหลังมีการตีตกคำร้องจริงๆโดยที่อาจารย์วันนอร์ก็ให้สัมภาษณ์เองว่ามีการพบปะกับนายสุชาติจริงตามคลิปจึงน่าคิดว่าการกระทำลักษณะนี้ถือว่าเข้าข่ายกระทำผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่และเข้าข่ายละเมิดจริยธรรมหรือไม่รวมถึงประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ว่าด้วยการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตด้วยหรือไม่เช่นเดียวกับนายสุชาติซึ่งเพิ่งได้รับโปรดเกล้าเป็นประธานปปช.คนใหม่แต่กลับมีความพยายามไปพบประธานรัฐสภาและพูดคุยเรื่องที่ตนเองถูกยื่นคำร้องถอดถอนการกระทำลักษณะนี้เข้าข่ายละเมิดจริยธรรมด้วยหรือไม่ฉะนั้นในวันพรุ่งนี้เวลา 10 นาฬิกาตนจะเดินทางไปที่อาคารรัฐสภาเพื่อยื่นคำร้องแสดงเจตนารมณ์ให้ถอดถอนนายสุชาติในข้อกล่าวหาใหม่คือขาดจริยธรรมในการดำรงตำแหน่งประธานปปช.
เพราะมีพฤติกรรมเข้าข่ายวิ่งเต้นต่อรอง ไม่ให้ถูกถอดถอนจากตำแหน่ง เมื่อครั้งเป็นกรรมการปปช.โดยตนจะยื่นรายชื่อประชาชน 20,000 ชื่อ แนบไปด้วยเหมือนเดิม ผู้สื่อข่าวถามว่า การยื่นรายชื่อประชาชน เป็นรายชื่อใหม่ หรือชื่อประชาชนกลุ่มเดิมที่เคยยื่นไว้แล้วพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่า ต้องเป็นรายชื่อใหม่ โดยตนจะรวบรวมใหม่ ส่วนการไปยื่นคำร้อง เป็นการไปแสดงเจตนารมณ์เอาไว้ก่อน คาดว่าจะใช้เวลาล่ารายชื่อไม่นาน เนื่องจากประชาชนจำนวนมากได้เห็นคลิปแล้ว รู้สึกไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และพร้อมลงลายมือชื่อ เพื่อถอดถอนประธานปปช.โดยเร็วที่สุด พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ย้ำว่า ตนไม่เคยเคลื่อนไหว เพื่อให้ตีตกคำร้องเกี่ยวกับนายสุชาติ เพราะหากตนต้องการยุติเรื่อง ก็แค่ถอนเรื่องที่เคยยื่นไว้ โดยไม่จำเป็นต้องไปพบอาจารย์วันนอร์ถึงบ้าน ตามที่มีการกล่าวอ้างแต่อย่างใด คลิปเสียงที่ถูกเผยแพร่ ไม่ได้เป็นเพียงหลักฐานที่หลุดออกมาอย่างไร้จุดหมาย แต่มันกำลังกลายเป็นหมากสำคัญ ในสงครามแห่งอำนาจที่กำลังดำเนินอยู่ จากเหตุการณ์ครั้งนี้ คำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้คือ คลิปนี้จะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการดิสเครดิต หรือกำจัดใครบางคนออกจากกระดาน ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังการปล่อยคลิปเสียงนี้ มันเป็นอาวุธลับ หรือแผนทำลาย ซึ่งคลิปเสียงนี้กำลังเปลี่ยนเกม ขณะที่หลายฝ่าย มุ่งเป้าไปที่เนื้อหาของคลิปว่า มีการพูดคุยถึงการเลือกประธานปปช.และคำร้องของบิ๊กโจ๊ก แต่ประเด็นที่น่าจับตากว่านั้นคือ ทำไมคลิปนี้ถึงหลุดออกมาในช่วงเวลานี้ เป็นเรื่องบังเอิญ หรือมีการวางแผนล่วงหน้าอย่างเป็นระบบ หลายคนมองว่า นี่อาจเป็นเกมไล่ล่า ที่ถูกวางหมากมาแล้ว และสุดท้าย ใครได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ ผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่วันต่อไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ